ฮัลโหลที่รักวันนี้วันครบรอบของเราอ่ะคุณว่างไหมคะฉันจองร้านอาหารดินเนอร์ไว้ด้วยแหละ
นี่คุณ ผมกินเลี้ยงบริษัทอยู่เนี่ย ผมไม่ว่างเข้าใจไหม ถ้าผมว่างผมจะโทรกลับ อย่าโทรจิกผมอีกอะ เข้าใจไหม
ผมรู้นะว่าแฟนคุณอ่ะไม่ดูแลคุณ ไม่แค่แคร์คุณ ถ้าคุณไม่รังเกียจอ่ะ
วันนี้ก็วันครบรอบเจ็ดปีของเราแล้ว หวังว่าอัพจะว่างนะ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลที่รักวันนี้วันครบรอบของเราอ่ะคุณว่างไหมคะฉันจองร้านอาหารดินเนอร์ไว้ด้วยแหละ
นี่คุณ ผมกินเลี้ยงบริษัทอยู่เนี่ย ผมไม่ว่างเข้าใจไหม ถ้าผมว่างผมจะโทรกลับ อย่าโทรจิกผมอีกอะ เข้าใจไหม
เมียพี่โทรตามบ่อยจังเลยอะถ้าเขารู้ว่าพี่มาหาหนูทุกวันอะ พี่จะได้มาอีกไหมคะ
ถ้าสำหรับน้องอ่ะ พี่มาทุกวันเลย
จริงนะ
จริงสิครับ
อืม อืม สดชื่น
สวัสดีค่ะท่านประธาน ท่านประธานมีอะไรให้ดิฉันช่วยหรือเปล่าคะ
เปล่าครับ ช่วงนี้ผมได้ยินข่าวว่าคุณไม่ค่อยสบายใจ ดูซึมซึมเศร้าๆ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ดิฉันต้องขอโทษด้วยนะคะท่านประธานที่ช่วงนี้ทำงานได้ไม่เต็มที่อ่ะ พอดีว่าฉันมีปัญหาครอบครัวนิดหน่อยอะค่ะ
อืมครับ ถ้ายังไงก็แล้วแต่ถ้ามีปัญหาอะไรก็ปรึกษาผมได้นะครับ คุณก็เหมือนคนในครอบครัวผมคนหนึ่งไม่ต้องเกรงใจนะครับ
รับทราบค่ะท่านประธาน
โอเคครับ ตามนี้นะครับผมเป็นห่วงนะครับ
ขอบคุณมากนะคะท่านประธาน
ทีละครับผมกลับมาแล้ว
นี่คุณกลับมากี่โมงกี่ยามแล้วคุณรู้ไหม ตีห้าแล้วเนี่ยคุณหัดดูนาฬิกาบ้างนะ เหม็นเหล้ามอมแมมมาทุกวันเลยฉันถามจริงเหอะ บริษัทคุณจะสั่งสรรค์ทั้งเดือนเลยหรือไง เดือนนี้คุณทำตัวแบบนี้สองครั้งแล้วนะ
นี่คุณอะไรนักหนาเนี่ย ผมก็กินเลี้ยงกับบริษัทน่ะ ผมก็เข้าสังคมบ้างคุณเข้าใจป่ะ ถ้าผมตกงานอ่ะคุณช่วยได้ไหม ฮะ
คุณกลับมาฉันจะไปทำงานแล้วเนี่ย รีบนอนเลยเหม็นเหล้า
เฮ้ย จริงนะ
เหม็นเหล้า
entertain เก่งนั้น
จริงเหรอ
เดี๋ยวป้าให้ค่าขนมนะ
ขอบคุณค่ะ พี่มาทุกวันอย่างเงี้ยเมียพี่ไม่ว่าเหรอ
มันไม่รู้หรอกพี่บอกอะไรอ่ะมันก็เชื่อ
จริงนะ
อีกอย่างน่ะเมียพี่มันโง่จะตาย
โง่จริง
อะไรนักหนาวะ ไม่ต้องสนใจหรอก เรามาสนุกกันต่อดีกว่า
หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ขณะนี้ กรุณาฝากข้อความไว้หลังได้ยินเสียงสัญญาณ
สวัสดีค่ะท่านประธาน มีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่าคะ
อ๋อเปล่าครับ พอดีว่าพรุ่งนี้ผมอยากหาเพื่อนไปกินข้าวสักคนอ่ะคุณว่างไหมครับ
พรุ่งนี้เหรอคะ ได้ค่ะ
โอเคครับถ้าอย่างไงเดี๋ยวเจอกันนะครับ
ได้ค่ะ รับทราบค่ะ
คุณดอนนี่ครับ ช่วงนี้ผมรู้สึกว่าคุณเศร้าๆนะ คุณมีอะไรไม่สบายใจ สามารถปรึกษาผมได้นะครับ
แค่เศร้าๆนิดหน่อยอะค่ะ แต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรมากค่ะ เป็นเพราะไม่ได้ออกไปไหนด้วยอะค่ะ
ผู้หญิงอย่างคุณอ่ะทำงานก็เก่ง ทั้งน่ารัก ไปที่ไหนก็มีคนชอบ ขนาดผมยังชอบเลยนะครับ
พูดเล่นหรือเปล่าคะ
จริงๆนะครับ ผมรู้นะว่าแฟนคุณอ่ะไม่ดูแลคุณ ไม่แค่แคร์คุณ ถ้าคุณไม่รังเกียจอ่ะ เริ่มต้นใหม่กับผมได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อ้าว น้องพิงกี้ คิดถึงจังเลยขอกอดหน่อยดิ
โอ๊ยออกไป
น้องเป็นไรเนี่ย วันนี้ทำไมดูน่าโกรธจัง หึ
ฉันเบื่อพี่แล้ว ต่อไปนะไม่ต้องมายุ่งกับฉันอีก เงินก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีสักอย่าง ฉันไม่ใช่ของฟรีนะ และอีกอย่างนะ ตอนเนี้ยฉันก็มีคนใหม่แล้วด้วย เขาทั้งดูแลฉันได้ดีกว่า แล้วก็ให้เงินเยอะกว่าพี่หลายเท่าเลย
แล้วมันเป็นใคร ฮะ
ที่รัก
ไอ้หน้าเข้มนี่เหรอ
อืม
ต่อจากนี้ไปเลิกยุ่งกับน้องเขาได้แล้วถ้าไม่อยากเจ็บตัว
โถ่เว้ย ที่รัก
ขอบคุณสำหรับที่ผ่านมามากเลยนะคะ แต่วันนี้คุณทำให้ฉันรู้แล้วว่า การเริ่มต้นใหม่คงดีกว่าการที่รอใครบางคนให้กลับตัวกลับใจ ต่อไปนี้ดูแลตัวเองให้ดีนะ ไม่มีฉันคอยบ่นคอยด่าแล้ว หวังว่าคุณจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ ขอบคุณสำหรับเวลาที่ผ่านมา ฉันจะเก็บไว้ในความทรงจำ โชคดีนะคะ ลาก่อน ฮัลโหลที่รักวันนี้วันครบรอบของเราอ่ะคุณว่างไหมคะฉันจองร้านอาหารดินเนอร์ไว้ด้วยแหละ
ผมกินเลี้ยงบริษัทอยู่เนี่ย ผมไม่ว่างเข้าใจไหม อย่าโทรจิกผมอีกนะ ถ้าวันนั้น ผมดูแลคุณให้ดีกว่านี้ วันนี้ผมก็คง ไม่เสียคุณไป